สวัสดีค่ะ อาจารย์ต่ายนะคะสำหรับบทที่ 12 นะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโครงสร้างของพืชนะคะ ซึ่งบทนี้จริงๆแล้วค่อนข้างมีแลบเยอะมากเลยนะคะ ซึ่งจะศึกษาทั้งโครงสร้างภายนอกแล้วก็โครงสร้างภายในนะคะ ถามว่าโครงสร้างภายนอกคืออะไร โครงสร้างภายนอกของพืช 6 อวัยวะสำคัญที่เราควรรู้จักนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ราก ลำต้น ใบ ดอก ผล เมล็ดนะคะ แต่แลบวันนี้เป็นแลบของการศึกษาโครงสร้าง ในส่วนของดอกนะคะ ทีนี้ องค์ประกอบของดอกก็จะมีอยู่ 4 องค์ประกอบ เวลาเราศึกษาเราก็จะเรียงจาก ส่วนนอกเข้ามาส่วนในสุดนะคะ ชั้นนอกสุดก็คือกลีบเลี้ยง ถัดเข้ามานะคะ ก็คือกลีบดอก ถัดจากกลีบดอกก็จะเป็นส่วนของเกสรเพศผู้ แล้วก็ชั้นในสุดเป็นเกสรเพศเมีย ดอกแต่ละชนิดนะคะ ก็จะมีโครงสร้างของดอกที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับชนิดดอก บางชนิดก็มีองค์ประกอบดอกครบทั้ง 4 ส่วน เราก็เรียกว่าดอกครบส่วน บางชนิดนะคะ องค์ประกอบดอกไม่ครบ อาจจะขาดกลีบเลี้ยง หรืออาจจะขาดกลีบดอก หรืออาจจะขาดเกสรเพศผู้ หรือเกสรเพศเมีย ก็ขึ้นอยู่กับชนิดดอกนะคะ ถ้า ดอก ที่ขาดองค์ประกอบไปเพียงหนึ่งอย่างเนี่ย เราก็ถือว่าเป็นกลุ่มของดอกที่ ไม่ครบส่วนนะคะ แต่ว่าดอกไหนถึงจะมีองค์ประกอบไม่ครบส่วน แต่ มีเกสรเพศผู้ เกสรเพศเมีย เราก็เรียกดอกนั้นว่า perfect flower นะคะ หรือดอกสมบูรณ์เพศ ทีนี้ทำไมต้องศึกษานะคะ โครงสร้างของดอกนะคะ มีความจำเป็นกับ พืชดอกก็คือเป็นโครงสร้างที่ช่วยให้พืชสามารถสืบพันธุ์ได้นะคะ การศึกษาโครงสร้างดอกที่แตกต่างกันเนี่ยค่ะ ช่วยทำให้เราสามารถจัดจำแนกชนิดของดอกได้ว่า ดอกประเภทนี้คือดอกชนิดไหน สามารถพัฒนาเป็นโครงสร้างผลได้แบบไหนบ้าง นะคะ ความรู้พวกนี้เอามาทำอะไร สามารถเอามาใช้ในการปรับปรุงพันธุ์พืชได้นะคะ การปรับปรุงพันธุ์พืชนะคะจำเป็นจะต้องรู้เกี่ยวกับโครงสร้างดอกเลยนะคะว่า อะไรคือเกสรเพศผู้ อะไรคือเกสรเพศเมีย เราจะได้รู้ว่าเราจะเอาส่วนไหนไปผสมให้เกิดพันธุ์ที่เราต้องการเกิดขึ้นได้นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะว่าทำไมเราต้องมีการศึกษาโครงสร้างดอก ทีนี้การสืบพันธุ์ของพืชนะคะ ในลำดับพืชดอกหรือพืชอื่นๆ สืบพันธุ์นี้จะเกิดขึ้นได้ยังไง จะเกิดขึ้นได้ก็คือ เซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ไปผสมกับเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียถูกไหมคะ เซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ของพืชดอกก็คือ เรนูค่ะ หรือเราเรียกทั่วๆไปว่าละอองเรนูก็ได้ พวกนี้จะอยู่ในอับสปอร์นะคะ เป็นโครงสร้างของเกสรเพศผู้ แล้วก็มีอับสปอร์นะคะ และภายในอับสปอร์ก็จะมีเรนู เรนูเนี่ยนะคะก็คือเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ อ้าว แล้วเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียล่ะ ก็อยู่ในรังไข่ค่ะ อยู่ในรังไข่ แล้วก็อยู่ในไข่อ่อนอีกทีนึงนะคะ ทีนี้เซลล์สืบพันธุ์เพศผู้จะมาหาเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียได้ยังไง ก็จะมีหลายวิธีค่ะ ขึ้นอยู่กับชนิดของดอกนะคะ บางชนิดอาจจะมาด้วยลม บางชนิดอาจจะมาด้วยน้ำนะคะ บางชนิดมีแมลงเป็นตัวช่วยในการผสมเกสร บางชนิด มนุษย์เราเนี่ยแหละค่ะ ที่เป็นตัวช่วยในการผสมเกสรให้กับพืชดอก ทีนี้เมื่อไหร่ที่เราจะเรียกว่าการผสมเกสร เมื่อ พอลเลนหรือเรนูไปตกบนยอดเกสรเพศเมีย เราจะเรียกว่าเกิดกระบวนการถ่ายละอองเรนู หรือ pollination นะคะ ตัวที่เป็นพาหะในการนำพาเอาเรนูไปหายอดเกสรเพศเมีย เราก็เรียกว่า pollinator ทีนี้ เมื่อพอลเลนตกบนยอดเกสรเพศเมียนะคะ พอลเลนจะเกิดอะไรขึ้น ก็จะเกิดการงอกค่ะ งอกทิว ก็คืองอกท่อเข้าไปในโครงสร้างภายใน ทะลุลงไปในเนื้อเยื่อนะคะ ของ ก้านชูเกสรเพศเมีย เพื่อไปหาไข่ที่อยู่ภายในรังไข่ค่ะ การงอกท่อพวกนี้จะงอกได้ยังไง ก็เนื่องจากการกระตุ้นของ น้ำตาลที่อยู่บนยอดเกสรเพศเมีย จะสังเกตว่ายอดเกสรเพศเมียเนี่ยจะมีความเหนียวนะคะ นั่นก็คือมีส่วนของน้ำตาล นั้นพอเรนูตกบนยอดเกสรเพศเมีย เมื่อได้รับการกระตุ้นจาก น้ำตาลของยอดเกสรเพศเมีย ก็จะเกิดการงอกท่อหรือทิวนะคะ เพื่อไปหารังไข่ เพื่อจะส่งนิวเคลียสของเพศผู้ไปผสมกับนิวเคลียสของเพศเมีย นะคะ ปฏิบัติการนี้ก็จะมีการจำลอง ก็คือใช้ สารละลายน้ำตาลนะคะ เป็นการจำลองว่าเป็นยอดเกสรเพศเมีย แล้วเราก็เคาะ ส่วนของเรนูลงไปในสารละลายน้ำตาล ลองดูซิว่าเกิดอะไรขึ้นกับ ละอองเรนูของพืชนะคะ ส่วนโครงสร้างภายในที่เราจะศึกษานะคะ ก็จะเป็น เนื้อเยื่อ ลำต้นแล้วก็เนื้อเยื่อของรากนะคะ เนื้อเยื่อลำต้น กับรากมีสิ่งที่เหมือนกัน ก็คือเนื้อเยื่อนอกสุดที่เราเรียกว่า epidermis ถัดเข้ามาคือชั้นของ cortex นะคะซึ่งเป็นชั้นที่ประกอบด้วยเซลล์ทั่วไปหรือเซลล์พื้นของ เซลล์พืชนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นส่วนของเซลล์พาเรนไคมาซะส่วนใหญ่นะคะ ถัดเข้ามาถึงจะเจอชั้นที่เรียกว่าชั้นของ stele ก็คือชั้นเนื้อเยื่อลำเลียงนะซึ่งการลำเลียงของเนื้อเยื่อลำเลียงของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวกับใบเลี้ยงคู่แตกต่างกัน ถ้าเป็นของพืชใบเลี้ยงคู่นะคะการเรียงตัวของไซเลม แล้วก็โฟเอมมักจะเรียงตัวค่อนข้างเป็นระเบียบ เรียงเป็นวงวงในแนวรัศมีนะคะในขณะที่พืชใบเลี้ยงเดี่ยวจะเห็นว่ามัดท่อลำเลียงของไซเลมและโฟเอม จะไม่ได้ เรียงว่าไซเลมอยู่ด้านนอกโฟเอมอยู่ด้านในนะคะแต่ก็จะ เรียงปนกันอยู่ในมัดท่อลำเลียงเดียวกันนะคะและมักจะเห็นว่ามีลักษณะการเรียงตัวคล้ายกับ หน้ากาก นะคะแต่ว่าแต่ละมัดของท่อลำเลียงในลำต้นพืชใบเลี้ยงเดี่ยว มักจะ เรียงแบบกระจัดกระจายตัวแทรกอยู่ในเนื้อเยื่อของลำต้นนะคะไม่ได้เรียงเป็นแนววงกลมหรือเป็นแนวรัศมีเหมือนกับลำต้นพืชใบเลี้ยงคู่ พอดูเนื้อเยื่อรากสิ่งที่เราเห็นข้างนอกถัดมาสิ่งที่เราเห็นด้านนอกก็ยังเป็น epidermis เหมือนกับลำต้นนะคะ ถัดเข้ามาก็ยังจะพบชั้นคอร์เทกซ์เหมือนกัน ชั้นคอร์เทกซ์ส่วนใหญ่ก็จะประกอบด้วยพาเรนไคมาทั่วไปนะส่วนเนื้อเยื่อที่รากมีแต่ลำต้นไม่มีเราเรียกว่า endodermis นะคะเมื่อเราเห็น endodermis เราจะรู้เลยว่านี่คือส่วนของ เนื้อเยื่อที่ cross section มาจากส่วนของรากนะคะ endodermis ทำหน้าที่อะไร endodermis ทำหน้าที่ในการควบคุมการเข้าของน้ำในรากพืชนะคะ ถัดมาก็จะเจอชั้น pericycle pericycle ก็ไม่เจอในลำต้นนะคะเจอเฉพาะในรากเช่นเดียวกับ endodermis จะเรียงตัวอยู่ชั้นเดียวนะคะ แล้วก็เป็นเซลล์บางๆ pericycle ทำหน้าที่ในการแบ่งตัวเพื่อจะเพิ่ม เนื้อเยื่อราก นั่นก็คือแบ่งให้รากแขนงนั่นเองค่ะ ถัดเข้ามาจากชั้น pericycle เราจะเห็นชั้นเนื้อเยื่อลำเลียงละของรากนะคะ ก็จะเป็นไซเลมกับโฟเอม ส่วนใหญ่เนื้อเยื่อการเรียงตัวของเนื้อเยื่อไซเลมโฟเอมในรากเนี่ย ไซเลมมักจะอยู่ด้านในนะคะ และจะเรียงตัวเป็นแฉก เป็นแนวแฉกรัศมีออกมานะคะ แล้วก็มีเนื้อเยื่อของโฟเอมแทรกอยู่ตามแนวรัศมีของไซเลมนะคะ ซึ่งข้อแตกต่างระหว่างรากของใบเลี้ยงคู่กับรากใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ยก็คือ แนวรัศมีของไซเลมอะค่ะถ้าเป็นของใบเลี้ยงคู่จะมีไม่เกิน2จะมีตั้งแต่2ถึง4นะคะมากสุดไม่เกิน6ค่ะ ในขณะที่ของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวแนวรัศมีของไซเลม มากกว่า10นะคะ มีแนวแฉกของรัศมีไซเลมค่อนข้างเยอะนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมากกว่า10ส่วนโฟเอมก็จะอยู่ตามแนวระหว่างแนวรัศมีคล้ายๆกัน นะคะ ทีนี้ ส่วนชั้นในสุดนะคะที่เราเรียกว่าพิช หรือแกนของเนื้อเยื่อนะคะในส่วนของรากพืชใบเลี้ยงคู่ค่ะจะไม่มีพิษนะคะจะไม่มีชั้นพิษเกิดขึ้นเนื่องจากว่า ชั้นในสุดแกนกลางสุดของพืชของรากพืชใบเลี้ยงคู่จะเต็มไปด้วยไซเลมเลยค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นรากของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ยจะพบ แกนชั้นพิษก็คือ พิษก็จะประกอบชั้นพิษก็จะประกอบด้วยเซลล์พาเรนไคมาอยู่ตรงแกนกลางของ รากพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ ก็คือมีไซเลมอยู่ ตรงแฉกไม่ได้อยู่คือไซเลมของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวค่ะไม่ได้อยู่แกนในสุด เหมือนพืชใบเลี้ยงคู่นะคะก็เลยพบชั้นพิษเกิดขึ้นเป็นแกนในสุดของ รากพืชใบเลี้ยงเดี่ยว อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดคร่าวๆนะคะเกี่ยวกับการศึกษาโครงสร้างของพืชนะคะทั้งส่วนที่เป็นโครงสร้างภายนอกนะคะแล้วก็เป็นโครงสร้างภายใน นอกจากการดูเนื้อเยื่อของลำต้นแล้วนะคะเราก็จะมาดูเนื้อเยื่อของใบด้วยนะคะ ว่าตำแหน่งส่วนที่เราคุ้นชินกันก็คือตำแหน่งใบที่เรียกว่าปากใบอยู่ตรงไหนเราจะมาศึกษาดูนะคะก็ ถามว่าตำแหน่งของปากใบมักจะอยู่ตรงด้านท้องใบนะคะโดยปกติแล้วยกเว้นพืชที่เป็นพืชน้ำ นะคะจะไม่พบปากใบ เพราะฉะนั้นเวลาเราศึกษาว่าตำแหน่งของปากใบอยู่ที่ไหนเราก็มักจะ ลอกเนื้อเยื่อชั้นที่เรียกว่า lower epidermis จากใบมาศึกษานะคะ ปากใบไม่ใช่เซลล์นะคะปากใบคือรูเปิด ที่ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนก๊าซของพืชนะคะก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สามารถเข้าตรงปากใบได้ ก๊าซออกซิเจนก็สามารถออกจากปากใบได้นะคะ เพราะฉะนั้นปากใบไม่ใช่เซลล์แต่ปากใบเป็นรูเปิด ทีนี้รูเปิดจะเปิดหรือปิดขึ้นอยู่กับอะไร เซลล์ที่ทำให้เกิดปากใบเราเรียกว่ากาบเซลล์นะคะกาบเซลล์จะมีอยู่2เซลล์หน้าตาจะคล้ายๆกับเม็ดถั่วแดงหันหน้าชนกัน เพราะนั้นเวลาเราศึกษาว่า พืชชนิดไหนมีปากใบหรือไม่เราก็จะลอกในส่วนของ lower epidermis มาศึกษาแล้วก็ดูว่า เซลล์ epidermis ที่ ศึกษามีหน้าตาอย่างไรแล้วก็แตกต่างจากกาดเซลล์ยังไงนะคะ ทีนี้พืชบางชนิดค่ะนอกจากจะมีกาดเซลล์แล้วยังมีเซลล์ที่เรียกว่าเซลล์เพื่อนของกาดเซลล์นะคะ ล้อมรอบกาดเซลล์เราเรียกว่าเซลล์ subsidiary cell นะคะบางชนิดมี subsidiary cell บางชนิดไม่มี subsidiary cell ขึ้นอยู่กับชนิดพืช นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการศึกษาเกี่ยวกับ ชนิดของกาดเซลล์หรือว่าตำแหน่งของปากใบที่เกิดขึ้นบนใบนะคะ ถามว่าปากใบเปิดเมื่ออะไรคะ ปากใบเปิดเมื่อกาดเซลล์มีความเต่ง เมื่อกาดเซลล์เต่งปากใบก็จะเปิดนะคะเต่งมากก็เลย รั้งให้เซลล์เนี่ย เต่งออกนั้นรูเปิดก็จะแยกออกจากกันแปลว่าอะไรคะ น้ำในเซลล์มีเยอะมาก ทำให้เซลล์เต่งเลยนะคะ พืชจึงต้องระบายน้ำออกนะคะ ถ้าปากใบปิดล่ะคะปากใบปิดก็หมายความว่ากาดเซลล์ไม่ได้มีความเต่งนะคะอาจจะอยู่ในสภาวะปกติหรืออยู่ในสภาวะที่เหี่ยวนิดหน่อย แปลว่าอะไรคะน้ำในเซลล์มีน้อยหรือมากน้ำในเซลล์มีน้อยเพราะฉะนั้นพืชจะต้องปิดปากใบเอาไว้เพื่อ รักษาระดับน้ำในเซลล์นะคะไม่ให้ออกไปไหนอีกนะคะมีน้อยอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องออกนะคะอันนี้ก็คือกลไกที่ปากใบเปิดหรือปากใบปิดนะคะ ต่อไปก็จะเข้าสู่การทำปฏิบัติการนะ นักศึกษาก็ลอง ดูจาก สาธิตการทำปฏิบัติการของอาจารย์นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ในส่วนของ โครงสร้างดอกอะค่ะนักศึกษาสามารถหาดอกที่อยู่ใกล้บ้านหรืออยู่ใกล้หอพักลองทำเองดูนะคะไม่ยากค่ะดูคลิปอาจารย์แล้วก็ลองศึกษาตามอาจารย์หาดอกที่อยู่ใกล้ๆหาง่ายลองมาแกะแล้วก็ลองทำตามคลิปที่อาจารย์สาธิตดูนะคะเพื่อศึกษาด้วยตัวเอง แลบของชีววิทยาแลบนี้ก็จะเป็นแลบสุดท้ายนะคะก็จะเป็นแลบโครงสร้างของพืชนะคะซึ่งเราจะศึกษาโครงสร้างพืชทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะคะ ซึ่งแลบนี้ก็จะมีทั้งหมดอยู่5ปฏิบัติการเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแต่ละปฏิบัติการทำอะไรบ้างค่ะที่1นะคะเราจะศึกษาการงอกของละอองเรณูนะคะอุปกรณ์ก็จะมี ต้น แพงพวยฝรั่งนะคะ แล้วก็สารละลายน้ำตาล 10% นะคะเข็มเคียสไลด์แล้วก็ cover slide นะคะ ขั้นแรกเราก็จะ ดูดน้ำตาลสารละลายน้ำตาลนะคะลงไปในสไลด์1หยด แล้วก็ แกะดอกแพงพวยนะคะ ซึ่งอับละอองเรณูของดอกแพงพวยจะอยู่ ด้านคอของดอกนะคะนักศึกษาจะเห็นเป็น สีเหลืองๆนะคะอันนี้คือส่วนของเกสรเพศผู้ นะคะเราก็จะเคาะเกสรเพศผู้ลงไปในสารละลายน้ำตาลนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดด้วย cover slip นะคะ เสร็จแล้วก็ไปส่องใต้กล้องจุลทรรศน์ได้เลย2นะคะจะเป็นการศึกษาโครงสร้างของดอกนะคะซึ่งโครงสร้างของดอกประกอบด้วย4ส่วนคือกลีบเลี้ยงกลีบดอกเกสรเพศผู้และก็เกสรเพศเมียทีนี้เวลาการศึกษานะคะให้นักศึกษาศึกษาจาก ดอกจากด้านนอกเข้าด้านในนะคะเช่นอันนี้คือดอกแคบ้านนะคะอาจารย์จะศึกษาอันนี้ก็คือส่วนของ กลีบเลี้ยงนะคะ เราก็จะแกะกลีบเลี้ยงออก เพื่อแยกส่วนประกอบนะคะของดอก แคบ้านจะเห็นว่า1ชั้นของกลีบเลี้ยงนะคะ จะมีแนวของกลีบ1 2 3 4 5นะคะแปลว่ากลีบเลี้ยงของแคบ้าน มีกลีบเลี้ยงอยู่5กลีบแล้วก็เชื่อมกันนะคะ ทีนี้ชั้นที่2ก็เป็นส่วนของกลีบดอกนะคะ เราก็จะค่อยแกะกลีบดอกออกทีละชั้นนะคะ นับดูว่ากลีบดอก มีกี่กลีบนะคะ กลีบที่1นะคะ 2 3เห็นไหมคะว่าโคนกลีบมันแยกออกจากกันนะคะ อันนี้เราเรียกว่ากลีบดอกแยกนะคะ ดังนั้นกลีบดอกของดอกแคก็จะมีอยู่ทั้งหมด5กลีบแยกกันนะคะ ชั้นที่3ก็จะเป็นชั้นของเกสรเพศผู้นะคะ ก็คือชั้นนี้นะคะ จะมีสีเหลืองๆนี่คือส่วนของอับเรนูนะคะ นี่คือส่วนของก้านชูอับเรนูนะคะ เราก็จะแกะออกตั้งแต่โคนนะคะ อันนี้ต้องแกะเบานิดนึงนะคะ เพราะว่า มันมีเกสรเพศเมียซ่อนอยู่ข้างในนะคะ ถูกซ่อนอยู่นะคะ ก็ต้อง ค่อยๆดึงเกสรเพศเมียออกมาให้ครบโครงสร้างนะคะ นี่ก็จะเป็น ส่วนของเกสรเพศผู้นะคะ ของ ดอกแคบ้านนะคะ ซึ่งถ้านับดูแล้วก็ จะมีส่วนของเกสรเพศผู้อยู่ทั้งหมด 10 นะคะ ก็จะเชื่อมอยู่ 9 นะคะ นักศึกษานับดูตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะมีอยู่ 9 บวกกับ 1 ก็จะเป็น 10 อันนะคะ เป็นลักษณะที่เชื่อมกันนะคะ ส่วนชั้นในสุดที่เราแกะออกมาอันนี้คือส่วนของเกสรเพศเมียนะคะ ของดอกแค อันนี้ก็ถือว่าเป็นดอกที่ครบองค์ประกอบนะคะ มีทั้งหมดก็คือเกสร มีกลีบเลี้ยงกลีบดอกเกสรเพศผู้แล้วก็เกสรเพศเมีย ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการทดลองที่3นะคะ เป็นเรื่องของการศึกษา เนื้อเยื่อลำเลียงของพืชนะคะ ซึ่งเราจะศึกษา ทั้งส่วนที่เป็นลำต้นแล้วก็รากนะคะ ทีนี้อาจารย์จะสาธิตในส่วนของลำต้นนะคะ เพราะว่าลักษณะ เทคนิคต่างๆ ทั้งลำต้นและรากเป็นเทคนิคเดียวกันนะคะ ลำต้นใบเลี้ยงคู่ที่เราจะศึกษาก็จะเป็น หญ้าหมอน้อยนะคะ เราก็จะเลือกตำแหน่งที่ ไม่แข็งเกินไปแล้วก็ไม่อ่อนเกินไปนะคะ ตัดมา ประมาณ1นิ้วนะคะแล้วก็แช่ลงไปในน้ำนะคะ ทั้งใบมีดแล้วก็ส่วนของลำต้นนะคะ จากนั้นนะคะเราจะ section เนื้อเยื่อนะคะหรือเรียกว่า ตัดเนื้อเยื่อตามขวางนะคะของลำต้น วิธีการก็จะต้องนั่งเก้าอี้ให้ตรงนะคะ แล้วก็จับ เนื้อเยื่อนะคะด้วยนิ้ว3นิ้วนะคะนิ้วโป้งนิ้วชี้แล้วก็นิ้วกลางนะคะ นิ้วโป้งเราจะ ต่ำลงมากว่านิ้วชี้นิดนึงนะคะเพื่อ ไม่ให้เราโดนใบมีดโกนนะคะ แล้วก็นิ้วชี้จะเป็นฐานรอง นะคะในการตัดชิ้นเนื้อเยื่อตัดชิ้นเนื้อเยื่อก็ไม่ควรเกร็งมือนะคะ ไม่ต้องกดใบมีดนะคะ แล้วก็ตัดตรงๆห้าม ตัดเฉือนนะคะ อันนี้ก็จะไม่เกิดปัญหาเพราะว่านิ้วโป้งเราหลบใบมีดแล้วนะคะ หนูก็ตัดตรงๆมาเลยได้พอประมาณแล้วหนูก็ เคาะลงไปในจานที่มีน้ำอยู่นะคะหนูก็จะเห็นชิ้นเนื้อเยื่อ ลอยอยู่นะคะซึ่งเราสามารถที่จะ เอาไปศึกษาได้นะคะเนื้อเยื่อมาทำการย้อมสีนะคะเพื่อนำไปศึกษาภายใต้กล้องจุลทรรศน์การย้อมสีเราก็จะเริ่มต้นย้อมด้วย KOH นะคะความเข้มข้น 0.01% นะคะเพื่อ ล้างไขมันนะคะสิ่งสกปรกออกไปจากชิ้นเนื้อเยื่อของเรานะคะ แล้วก็หยดไว้ที่มุมใดมุมหนึ่งของสไลด์นะคะ แล้วก็ใช้พู่กันเลือกชิ้นเนื้อเยื่อที่มีลักษณะบางนะคะ ใส่ลงไปใน KOH จะแนะนำว่านักศึกษาควรจะเลือกมาสัก 2-3 ชิ้นตัวอย่างนะคะ การสังเกตว่าชิ้นเนื้อเยื่อบาง ก็คือหนูจะเห็นสีของ สีเขียวหรือชิ้นเนื้อเยื่อจะใสๆหน่อยนะคะถ้าเขียวเข้มมากๆก็แปลว่าชิ้นเนื้อเยื่อมันหนานะคะ ทิ้งไว้ประมาณ1นาทีนะคะ พอครบ1นาทีนะคะเราก็จะล้างเนื้อเยื่อด้วยน้ำกลั่นนะคะ แล้วก็หยดน้ำกลั่นลงไปในมุมใดมุมหนึ่งของสไลด์นะคะ แล้วก็ย้ายชิ้นเนื้อเยื่อจาก KOH นะคะมาใส่ในน้ำกลั่น นี่เราถือว่าเป็นการล้างชิ้นเนื้อเยื่อแล้วนะคะ จากนั้นใช้ทิชชู่นะคะซับ KOH ที่เราไม่ใช้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการย้อมสีค่ะด้วยซัฟฟานินโอนะคะ 0.01% ก็เอาไว้อีกมุมหนึ่งของสไลด์นะคะ ย้ายชิ้นเนื้อเยื่อนะคะจากน้ำกลั่น มาใส่ในสีย้อม เช็ดน้ำกลั่นนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ1 นาทีค่ะ ล้างสีย้อมด้วยน้ำกลั่นนะคะ สีย้อมส่วนเกินก็ จะละลายออกมาตรงน้ำกลั่นนะคะ ก็เช็ด สีย้อมออก หลังจากนั้นก็ วางตำแหน่งเนื้อเยื่อไว้ตรงกลางสไลด์อีกรอบด้วยน้ำกลั่นนะคะ ย้ายชิ้นเนื้อเยื่อค่ะ ปิดด้วยกระจกปิดสไลด์นะคะ แล้วก็สามารถนำเนื้อเยื่อไปศึกษาใต้กล้องจุลทรรศน์ได้ละค่ะ อันนี้จะเป็นการทดลองที่ 5 นะคะ เราจะศึกษา เนื้อเยื่อด้าน เนื้อเยื่อผิวนะคะของพืช เราเรียกว่า lower epidermis ซึ่งจะพบ กาบเซลล์นะคะ แล้วก็สโตมาตาหรือว่าปากใบของพืชนะคะ พืชที่เราใช้ศึกษาวันนี้ก็จะเป็นว่านกับหอยนะคะ ว่านกับหอยก็จะมีลักษณะด้านบนของใบจะสีเขียวนะคะ ส่วนด้านท้องใบจะสีม่วงนะคะเราจะศึกษาจาก ด้านสีม่วงนะคะ ซึ่งเป็นด้าน lower epidermis นะคะ วิธีการ ก็จะใช้ใบมีดโกนนะคะ ตัดให้เป็นรอยนิดนึงนะคะ แล้วก็ใช้เข็มเขี่ยนะคะสะกิดเฉพาะส่วนที่เป็นสีม่วงออกมานะคะ นิดเดียวนะคะ ตอนนี้เราได้ออกมาแล้วนะคะ หยดน้ำลงไปนะคะ พร้อมกับ เขี่ยส่วนที่เป็น epidermis ลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็ปิด cover นะคะ หรือว่านักศึกษาจะใช้วิธีการฉีกใบ ในแบบเฉียงก็ได้นะคะ เราก็จะเห็นเยื่อนะคะ ส่วน lower epidermis นะคะ ชัดขึ้นนะคะ ก็ตัดมาเฉพาะส่วน นะคะ ที่เป็นเยื่อบางๆนะคะ ส่องใต้กล้องจุลทรรศน์ค่ะ